สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ ตอนนี้จ้ะค่ะ ตีกับปะก้อยนัดกันจะมาเก็บผัก ผักกาดขมจ้ะ แต่รอปะก้อยมาเนาะ นู่นจ้า เห็นปะก้อยมาแล้วค่ะ เห็นไวๆ เห็นไวๆ เสียงรถมาก่อนคนจ้ะคุณนะ มาแล้ว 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 หมู่บ้านการ์ตูนได้จ้ะ หมู่บ้านนี่ เป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ จะเป็น เอ่อ บ้านเขาจะมีหลายๆสีเนาะ สีขาว สีเหลือง สีนะคะ ชมพู สีเขียว สีฟ้า สีเทาเนาะ เอกลักษณ์เลยเนาะ สวยจ้ะ หมู่บ้านนี่ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งพาน้ำกันจ้ะว่ามันจะมีบ่เนาะ นี่จ้ะ เดินมาปีนี้คือบ่ไข่มีบ่จ้ะ มันอัน ต้นมันเฒ่าเนาะ มันก็สิเฒ่าตายไปนำจ้ะ หรือว่ามันยังไม่ออกก็ไม่รู้ อ่อนๆจังสิค่ะ แซ่บ นั่นเก็บไปยังไม่ได้กินอยู่จ้ะ เอาแช่อันน้ำไว้อยู่ มันอันนั้น มาเก็บมันบ่ได้หลายเนาะ ตีตำน้ำพริกไว้จ้ะ เมื่อวานตำน้ำพริกปลาร้า ก้อยส่วนมาที่แรกว่าจะลงทะเลจ้ะ ก้อยชวนมานำก็เลยเอ๊ะ มาดีกว่าเนาะ จ้ะ <laughs> ฝรั่งเจ้ายาวน้องไก่เจ้าสิว่าอันซุ่มสิเฮ็ดหยังเนาะ อุ๊ย จ้ะ วันนี้อากาศกะสามฤดูจ้ะ ทั้งแดดทั้งฝนทั้งหิมะ ปีนี้ผักบ้านตีมันออกซ่าจ้ะ มันหนาวเนาะ ผักกงผักกูดกับพันได้ออกจ้ะ ยังหนาวอยู่ มีจิ้มเอาเลยจ้ะ อืม นี่ ปล่อยไว้ ไป ไปต่อจ้ะ ออกน้อยๆน้อยๆ แต่ก็อยากกินเพิ่นเนาะจ้ะ มันมีหม่องหนึ่งอยู่ มัน มันออกหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ได้ไปเก็บหม้องหั้นมันก็ ถ้าปั่นจักรยานไปก็ไปได้อยู่จ้ะ แต่บ่ได้ไปเนาะ เอาไว้มื้อรุ่นจ้ะ อากาศดีๆกว่านี้นะ เดี๋ยวไปเก็บกัน แต่ติจะเอาฟันสิงโตไปนำจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปลองอันคั้นส้มเบิ่งพี่น้องบอกว่าคั้นส้มแซ่บว่าซั่นว่า เก็บไปหลายๆจักหน่อยเนาะ ฟันสิงโต เอาได้บ่น้อนี่ก่อน อยู่เยอะแข้งจ้ะ อันนี้มันแซ่บเลยจ้ะ มันอ่อนๆอยู่ไหม มันพันได้ขึ้นใบเขียวคักนะคะ อันนี้มันจะแซ่บเนาะ เดี๋ยวไปลองคั้นส้มดูค่ะ ถ้ามันแซ่บจะเอามาคั้นส้มแล้วก็แช่แข็งไว้ ผัดไฟแดงก็แซ่บอยู่จ้ะ กินกับน้ำพริกกะปินี่สุดยอดจ้ะนี่อ่อนๆนะสิ พูดนะปากก้อยนั่ง นั่งอยู่พุ่นจ้ะ อยู่ปากไกลกันนึง <laughs> สวยๆกำลังกินเลย ยังไงเนาะ พี่น้องเอ้ย
ได้แล้วนะ
เด็ดเอา
โตเอ้ยไม่ใช่สิงโตสิ ผักผักกาดขมเรา มันมีตออยู่อ่ะ
กัดขม ใช่
มันมีตออยู่เราก็เก็บยากเหมือนกันเนาะ
มันเก็บยาก
มันรูเดียวอ่ะ มันก็อ่อนอยู่นะ
อ่อนกำลังกินเลยนี่ มันออกดอกละ
เออมันรู อันนี้เก็บยากว่ะ
ผู้ใหญ่ฝรั่งเขามองเขานั่งมองเราอยู่
ใครอะ
ข้างบนนั่นไง
มองก็มองไป
เอ้ยพวกเราทำอะไรกันวะ
เนี่ย
นี่จ้ะ จีว่าฟันสิงโตดีกว่า ผักอันนั้นมัน บ่ใครมีจ้ะปีนี้ มันจะไปขึ้นมองที่เขาเฮ็ดถนนใหม่ๆพุ่นจ้ะ อ๋อจะออกดอกแล้ว อ่อนอ้วยยัวเลยจ้ะ โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง นั่งพับเพียบกันเลยจ้ะ มีแต่เงาใหญ่ๆ ชอบเก็บ เดี๋ยวฝนจะตกลงมาอีกจ้ะ มื้อหนึ่งมี สามฤดูกาล จะแม่นปีนี้ โอ้ ทางอื่นเพิ่นได้ปลูกพงปลูกผักแล้วจ้ะ สรรพคุณ ฟันสิงโตนี่หลายคักขนาดจ้ะ แต่มันเป็นวัชพืชแบบว่ามันขยาย ขยายเร็วเนาะ เมล็ดไปตกอยู่ไสก็ขึ้นจั่งซี้ค่ะ ฝรั่งเขาเจ้าบ่มัก เขาเจ้าสิมียา ฉีดบ่ให้มันลามจ้ะ พู้นน่ะสิได้มา เหง้าใหญ่ใหญ่ ได้หลายแล้วจ้า พี่น่ะ จีจะชอบยอดประมาณนี้จ้ะ ยอดประมาณนี้แหละ บ่ทันได้ขม มันอ่อนลวกก็อวดจั่วเลยจ้ะ มันจะขึ้นใบเขียวๆเนาะ ลวกนี่อ่อนแรงจ้ะ แซ่บ แกง แกงอ่อมแกงหยังก็แซ่บ แกงกะทิก็แซ่บ สำหรับคนชอบนะคะ คนบ่ชอบก็ผ่านจ้ะ อีกจักหน่อยก็บ่อึดกินแล้วค่ะ หลายโพด หลังบ้านติหิมะเพิ่นได้ละลายค่ะ มันก็เลยบ่ทันได้ออก เนาะ ตรงหั้นก็ ผักอันนี้ก็หลายจ้ะ ผักกาดขม หม้องผักกูดเกิดนั่นล่ะจ้ะ ก็เลาย่างมาดอก เดี๋ยวจะไปลองคั้นส้มดูนะคะ เห็นพี่น้อง เอฟ ซี แนะนำเข้ามาเนาะ ว่ามันแซ่บว่าซั่นว่า บ้านเราบ่มีผักเสี้ยนเนาะจ้ะ ผักคะน้าทะเลก็ไม่มี กินผักที่เรามีนี่แหละ แต่ผักกูดเราก็ออกจ้ะ แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันเนาะ <laughs> จ้ะ ชมวิวข้างหลังนะคะ ทำความสะอาดผักไปนำเนาะ เฮ้ย บ้านหลังนั้นเขาเจ้ามีแปลงผักจ้ะ บ้านผู้ใดน้อ บ้านคนไทยหรือเปล่าบุจ้ะ ตรงหั้น เจ้ามีแปลงผัก แปลงผักก็ได้ปลูกกินนะคะ ช่วงหน้าร้อนเนาะ ผักไทยเราค่ะ มันแพง ว่าแต่ผักไทยดอกค่ะ ผักฝรั่งก็แพงจ้ะ พวกสลัดนี่ เมื่อก่อนหน้าร้อนนี่สิบโครนสิบโครน เดี๋ยวนี้สามสิบอัปจ้ะ กอหนึ่งน่ะ กอประมาณใหญ่กว่านี้จักหน่อยนะคะ กอละสามสิบโครน อย่างถูกก็ยี่สิบกว่าโครน บักแตงแต่กี้บักแตงหน่วยหนึ่งแค่สิบโครนจ้ะ บักแตงกวาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็แพง แต่บ่แน่ดอกหน้าร้อนอาจจะถูกลงแหน่เนาะจ้ะ แต่ว่าผักไทยเนี่ย วู้ สุดยอดเลยค่ะ แพงแรง ไปฟันสิงโตแหละค่ะ ผักกาดขมได้น้อยน้อย เดี๋ยวมื้อรุนพาไปเก็บหม้องใหม่จ้ะ ทางเข้าไปในเมืองค่อยงาม คันฟันสิงโตไปลองคั้นส้มดูจ้ะ ถ้ามันแซ่บสิมาเก็บใหม่แล้วก็เอาไปคั้น ใส่ช่องแข็งไว้จ้ะ งั้นจะผักก้อยแล้วอ้อมๆออมๆ ติ๊กเอาส่ำนี้ล่ะจ้ะ เอาไปเฮ็ดคั้นสักรอบหนึ่ง เอาไปไหนไปคั้นเลยเด้อจ้ะ เนาะ นี่จ้ะ ได้มาผักกาดขมน้อยๆจ้ะ เดี๋ยวรอปลาก้อย ตัดอันนี้รอปลาก้อยไปอีกจักหน่อยจ้ะ จ้ะ ตอนนี้เราจะย่างกลับบ้านกันแล้วค่ะ พอกันแล้วเนาะ ตีก็เอาแค่ไปลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะ ถ้าเกิดว่ามันแซ่บก็สิมาเก็บใหม่เนาะ เมื่อกี้ไป <laughs> ไปเบิ่งกัน ไปคุยกับป้าก้อย กับฝรั่งคนมาเบิ่งนะคะ ว่าซุมตีเฮ็ดอิหยังกัน แล้วก็เพิ่นถามว่า อ่า มันกินได้อยู่บ่ มันเป็นผักบ่ อันตีก็เลยบอกเลาว่ามันเป็นผัก อ่า มันเป็นอ่าผักที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วมันก็สามารถกินได้ เพราะว่าซุมฉันก็ก็เรียนจากคนอันนอร์เวย์นี่แหละเขาเฮ็ดหนังสือออกมา แล้วก็บางคนเขาก็เฮ็ดเป็น เป็นช่อง YouTube ออกมา บอกว่าเออผักชนิดนี้กินได้ปลอดภัยจังซี้นะคะตีก็อธิบายให้เลาฟังเนาะ ฉันบ่เคย ฉันบ่เคยอั่นรู้จักว่าซั้นว่า ว่ามันกินได้จั่งซี้นะ บัดทีนี้อั่น ป้าก้อยก็เลยว่า เธออยากรู้อยากเห็นหลายเธอก็มามาจับกล้องให้ฉันสิป้าก้อยเลยใช้เลาจับถือกล้องให้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ fireweed กำลังขึ้น แต่มันน้อยอยู่ fireweed กำลังออกแต่มันบ่อวบปานใดจ้ะก็เลยบ่เอาเนาะ จ้ะพี่น้องเดี๋ยวตีพาพี่น้องมาคั้นส้มผักเนาะจ้ะคั้นส้มไอ้ ผักฟันสิงโตเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ตี จะทดลองคั้นเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาหลายคนเนาะค่ะว่าเอออยากอันมันมันมันแซ่บเนาะตีก็จะมาลองเบิ่งค่ะแล้วก็จะมีอ่าต้นหอมเนาะที่ตีกินซื้อต้นมากินแล้วทีนี้เอา ไปปักชำไว้ทีนี้เพิ่นขึ้นใบเนาะจ้ะเราก็เอามาใส่นำเนาะแล้วก็ส่วนนี้เราก็จะ อันนี้เพิ่นออกจ้ะส่วนหัวเพิ่น นะคะ อันนี้ตีบ่ได้ถิ้มไว้ให้แบบว่า เพิงไว้เพิ่นแบบสลดเนาะ ตีก็จะมาคั้นเลยแหละค่ะ พอตีเก็บมาตีก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เพิง อันวางไว้ธรรมดาเนาะมันก็เลยบ่ทันสลดจ้ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวเรามาคั้นเอาน้ำเขียวเพิ่นออกจ้ะ ตีก็ใส่เกลือลงไปเนาะ เกลือลงไปขยำจ้ะ ขยำเอาน้ำเขียวเพิ่นออกจ้ะ โอเคค่ะเราก็คั้นมานะคะจนเพิ่นอันนี้แล้วเนาะเดี๋ยวเราจะล้างน้ำ น้ำเกลือออกจ้ะ นี่จ้ะหลังจากที่เราคั้นเอาน้ำเพิ่น น้ำก็มันออกแล้วเนาะจ้ะ เราก็จะมาดองกันเนาะ เกาค่ะเราก็ใส่เกลือนะคะ ลงไปเนาะ ตามปริมาณที่เราผักของเรานะจ๊ะ แล้วก็มีผงนัวนะจ๊ะรสดีเนาะเอ้ยผงชูรสเนาะจ้ะลง เข้าอีกรอบหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะ เราจะมาใส่น้ำซาวข้าวนะจ๊ะเนาะที่เราแช่ไว้จ้ะ ลงไป อืม กะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวตีเอาฝามาปิดเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาซิมกันเนาะจ้ะจักมื้อสิเป็นเนาะเพราะว่าอยู่ในอากาศมันเย็นจ้ะประมาณ เดี๋ยวตีจะมาซิมเบิ่งเรื่อยๆเนาะถ้าอากาศมัน ร้อนจักหน่อยมันก็อาจจะเป็นเร็วนะคะ นี่ ใส่น้ำซาวข้าว โอเคค่ะเดี๋ยว นี่จ้าเดี๋ยวตีซิมมึงกันเนาะนัวบ่ ถ้าบ่นัวสิได้เติมจ้ะ
I glued those strips together to make two twelve by twelve panels.
อืม อืม เติมเกลือหน่อยจ้ะ
And then cut out all the
อืมพอแล้ว แซ่บแล้วจ้ะ ก็บ่ขมปานใดจ้ะบ่ขมแรง แต่มันเปรี้ยวมากมันก็สิตัดความขมจ้ะ แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง น่าพอได้เป็นได้อนี่จ้ะถือว่าโอเคอยู่นะเดี๋ยวตี รอให้มันเป็นนะคะแล้วตีจะมาซิมให้เบิ่งอีกเนาะ ถ้ามันแซ่บตีจะเอามาคั้นแล้วก็ใส่ซองแข็งไว้จ้ะ โอเคค่ะคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ